สวัสดีครับ หลังจาก TikTok ประกาศแคมเปญใหม่เมื่อวานนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็มีเพื่อนๆเข้าไปเล่นค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ TikTok แล้วก็มีหลายๆท่านนะครับ ก็ติดปัญหานะฮะ เชิญเพื่อนทำไมไม่ได้ สี่ร้อย บาทฮะ อันนี้ผมเข้าใจเลยครับว่าน่าจะเป็นมือใหม่นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายมือใหม่ว่าทำไมเราถึงไม่ได้ยอด สี่ร้อย เพราะว่าที่เขากำหนดจริงๆแล้วเราต้องได้ คนละ สี่ร้อย บาทใช่ไหมก็คือเชิญเพื่อนห้าคนเนี่ยเราควรจะได้เงิน สองพัน บาทเลย แต่จริงๆอ่ะมันมีขั้นตอนครับมีวิธีการมีภารกิจที่เพื่อนเราเนี่ยจะต้องทำด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะ ไม่เหมือนกันอีกนะฮะอ่าอย่างเช่นบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่สอง บางคนก็อาจจะเป็นคนที่สามที่ติดสมมติเชิญ สี่ร้อย จริงๆอ่าเชิญหนึ่งคนได้ สี่ร้อย แต่ว่าปรากฏแล้วเชิญไปหนึ่งคนเนี่ยได้มา เจ็ดสิบ บาท เชิญไปคนที่สามได้มา หกสิบ บาทอะไรประมาณนี้มันก็ ให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะครับว่าทำไมถึง ขึ้นมาแบบนั้นนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่น TikTok นะฮะตอนนี้ TikTok มีแคมเปญแจกเงินค่อนข้างเยอะนะครับสามารถกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้นะครับกดได้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายตอนนี้ก็กดเข้าร่วมแคมเปญ TikTok เพื่อไปสะสมเหรียญแล้วก็แลกมาเป็นเงินได้เลยนะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะนำข้อมูลดีๆมาแชร์เพื่อนๆได้ฟังทุกวันนะฮะแล้วก็ใครที่อยากจะฝากลิงก์สามารถฝากลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับให้เป็นช่องทางให้เพื่อนๆเชิญเพื่อนไปเล่น TikTok เพื่อรับเงินครับก็คือได้ทั้งคนเชิญแล้วก็ได้ทั้งคนสมัครนะฮะตอนนี้ได้ทั้งสองคนฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู ว่าทำไมเราถึงได้เงินมาไม่ครบนะครับไปดูกันเลยครับ ไปอธิบายมือใหม่นะครับว่าทำไมเราถึงเชิญเพื่อนแล้วได้เงินไม่เท่ากันนะให้เราเข้าไปที่หน้าเหรียญเลยครับไปที่หน้าเชิญเพื่อนครับ โอเคเขาจะพามาที่หน้าเชิญเพื่อนนะเห็นไหมข้างบนเชิญเพื่อนห้าคนนะครับรับเงินสูงสุด สองพัน บาทนะครับแต่ว่า จะมีบางท่านที่ตอนนี้ติดปัญหาในเรื่องของการเชิญไปแล้วเนี่ยทำไมถึงได้เจ็ดสิบ บาท ได้สามสิบ บาทก็มีนะฮะเพื่อนๆ แชร์มาใน inbox นะฮะได้หกสิบ บาทก็มีนะฮะผมจะมาอธิบายอย่างนี้ครับผมคือบางคนเนี่ยเราเชิญปุ๊บได้สี่ร้อยเลยอันนั้นจริงครับ แต่บางคนเนี่ยหมายถึงว่าลำดับที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยบางบางคนส่วนใหญ่จะอยู่ลำดับที่สองกับลำดับที่สามนะครับ มันจะขึ้นเจ็ดสิบ บาทเพราะอะไร ไปดูตรงนี้ครับผม นี่ครับให้เลื่อนมาดูข้างล่างครับผม เพื่อนๆเห็นไหม ของผมนี่จะอยู่คนที่สี่ครับ เมื่อคุณเชิญเพื่อน ของคุณแล้วเพื่อนคุณกดรหัสเนี่ยคุณจะได้เจ็ดสิบ บาทครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เขาก็จะมี ภารกิจนะครับให้เพื่อนเราทำเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราเชิญแล้วเนี่ย เราจะได้เงิน <coughs> ทั้งหมด สี่ร้อย เลยนะฮะก็เพื่อนเราก็ต้องทำภารกิจดูวิดีโอทำภารกิจเหมือนเราเลยนะครับ ให้ครบ สาม วัน เจ็ด วัน สิบสี่ วัน พอเล่นครบเนี่ย total รวมแล้วเนี่ยเราก็จะได้ สี่ร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวผมมาดูคนที่หนึ่งนะฮะ เนี่ยคนที่หนึ่งก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ คนที่สองก็จะคล้ายกันเลยนะครับฉะนั้นเองไม่ต้องตกใจนะแค่เพื่อนเราเล่น TikTok ทำภารกิจเหมือนเรา เราก็จะได้เหรียญเหมือนกัน ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พอจะเข้าใจมากขึ้นหรือยังครับว่าทำไมเราถึงได้เงินไม่ครบจำนวน สี่ร้อย นะ เพื่อนเราจะต้องไปทำภารกิจด้วยนั่นเองนะ ก็คือมีจำนวนระยะเวลาของวันที่เขากำหนดไว้ให้นะฉะนั้นเอง ให้เหรียญเราเต็มจำนวนนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วย